ไข่วัดเจดีย์ที่อยู่เมืองคอน ชื่อเสียงกระจร
นี่นักร้องนี่อ่ะ
ลือลั่นไปทั่ว
นี่ นี่
อ๋อเนี่ยนะ
ปารา
นี่
ผู้คนหลั่งไหล กันไป
อ๋อเนี่ย
จุดธูปบ
เห็นไหมใน
ูชาลือลั่นไปทั่วโลกาคนศรัทธาไปทั่วแดนไกล
ยูทูบ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเออ
ด้วยบารมีที่มีมานาน สิ่งที่ต้องกา
อ๋อหญิงเปิ้ลโคราช
ร
นี่อยู่ไปโคราช
บนบานได้อย่างตั้งใจ
นี่หนุ่มนครนคร
ก้มกราบขอพรไม่ว่าต้องการสิ่งใด ทุกอย่างได้สมดังใจ สิ่งไหนที่ปรารถนา บนได้ไหว้รับ ขอโชคขอลาภก็ให้ ขึ้นชื่อไอ้ไข่ น้ำใจประเสริฐนักหนา ศักดิ์สิทธิ์จริงแท้ สมคำเล่าลือนานมา มากมายด้วยแรงศรัทธา
โอ้ยาดีตากล้องมืออาชีพเลย
คนต่างมากราบไหว้ขอ
ตา
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ตากล้องเออยูทูบเบอร์เนี่ย
เบอร์เนี่ย
อ่า
ไข่วัดเจดีย์โด่งดังระบือ ชื่อเสียงเรื่องลือศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองนคร ผู้คนใกล้ไกลต่างไปตั้งใจขอพรบนได้ไหว้รับแน่นอน
นี่อินเนอร์มาเต็มเลย
ไอ้ไข่ขวัญใจ คนจน
เห็นไหม